เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็คิดบัญชีรวมแล้วกัน
อือหือ
จะพูดจาล่วงเกินข้าหลายครั้ง ควรรับโทษอย่างไร
นั่นข้าทำเพื่อช่วยท่านและเพื่อช่วยตัวเอง แต่ถ้าจะบอกว่าห้ามตัวเองไม่ได้ ก็มีอยู่บ้าง
และเมื่อครู่ล่ะ ทั้งๆที่แผลหายดีแล้ว เจ้ายังจะให้ข้าป้อนยาอีก
ตั้งแต่ข้ามาที่จวน ไม่ค่อยได้เห็นท่านอ่อนโยน ก็เลย ได้คืบจะเอาศอกไปหน่อย ว่าจะเพลิดเพลินอีกสองสามวัน แต่ว่าทนไม่ได้จริงๆ ที่เห็นท่านทำงานหนักเพื่อข้า วันนั้นที่ท่านใส่ชุดนางระบำเนี่ยดูสวยดีนะ แล้วเมื่อไหร่ จะใส่ให้ข้าดูบ้างล่ะ
ยังพูดจาเหลวไหลอีก
สวย
อืม เจ้ามาทำอะไรอ่ะ
สะดวกไหม
สะดวกสิ อืมอืม
ไม่สะดวกแม่ทัพต้องพักผ่อนก่อน
อ
เออเออื
ม
ท่านกินอิ่มแล้วสินะ ข้าเห็นท่านดื่มเหล้าตลอดไม่ค่อยกินอะไร ลองชิมดู
อืม
เออ
อืมหอมมากเลย
ระวังร้อน
เจ้าลองดมดูว่าหอมไหม
อืม อืม
อืม หอมไหม
ไม่ได้
อืม
แม่ทัพข้าอิ่มไปข้าดมก็จะอ้วกแล้วข้าออกไปย่อยก่อนนะ
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ขนาดนะมั้ง
อืมทำไมนางถึงไปแล้วล่ะ
บางทีอาจไปหาของกิน
อืม
รีบชิมสิ
อืมหอมมาก อืม อืมอร่อยมาก <laughs> อืม ทำไมไม่กินอ่ะ กินสิ กิน อืม
อืม
อืมอืม
อืมอร่อย
อืมอีกคำ เอา
กินเถอะ
อืม อืม อืม
ข้ามีของบางอย่างจะให้ท่าน
อืม อืม
อืม อ๋ออ๋อ
อืม ตำนานของคุณชายค้างคาว
ข้าเอง
อืม
อยากให้ท่านตั้งนานแล้ว แต่ว่าไม่มีเวลาเลย
อืม
ยังไงก็ต้องอยู่ที่นี่หลายวัน อ่านตำราก็ยังฆ่าเวลาได้
อืม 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 เอ๊ะ อันนี้ ทำไมไม่เหมือนกับที่ข้าอ่านเลยบนเนี้ย ภาพเนี้ยละเอียดมากๆดูสิ นี่อะไร ฮะ
เดิมที่ตอนจบของคุณชายน่าเวทนาไป ข้าก็เลยเขียนเองเล่มหนึ่ง
อืม
แม้ว่าเรื่องราวจะสู้ต้นฉบับไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยทุกคนก็มีตอนจบที่มีความสุข
อืม
ท่านอ่านแล้วจะได้ไม่เสียใจมากนัก
อืม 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 อืมจะบอกให้นะ ทุกเรื่องบนโลกเนี้ย จะสมปรารถนาได้ยังไง เรื่องที่ถูกกำหนดไว้ ก็อย่าไปฝืนมันเลยอืม ไอ้ บอกให้นะ เรื่องที่เป็นจริงแล้วไม่ถือว่าเป็น ความปรารถนาหรอกนะ เจ้าคิดอีกสิ อืม
หากจะต้องอธิษฐาน ข้าหวังว่าท่านที่รบชนะทุกศึกในสนามรบ หลังออกจากสนามรบ จะเป็นเหมือนอย่างสตรีธรรมดา กลัวเป็น หิวเป็น หนาวเป็น ต้องการผู้อื่นมาให้ความอบอุ่น ต้องการการปกป้อง ทำไมทัพ เมื่อ สวงเอ๋อ สวงเอ๋อ
อืม อืม เรียกข้าเหรอ อ๋อดื่มเหล้าเหรอ
อืม
อืมดื่มเหล้าไป ไปดื่มเหล้าไปดื่มเหล้า ไปดื่มเหล้ากันไป
ยาต้มเสร็จแล้ว ข้าลองชิมแล้วนะไม่ขมแม้แต่น้อย จริงๆ อืม
อืม อืม อืม นะ
อืม
เจ้าหลอกข้า
เป็นไง ไม่ได้หลอกใช่ไหม น้ำตาลนี่หวานมากใช่หรือไม่ ไม่ขมเลยแม้แต่นิด
อืม
<laughs>
อืม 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 อืมอืม
อืม <coughs> ยามาแล้ว
จะใช้ลูกไม้อะไรอีก
วันนี้ไม่มีลูกไม้ ท่านดื่มยาให้หมด พินหรืออะไรท่านเลือกได้เลยเดี๋ยวข้าแสดงให้ดู
เคี้ยวหงเหรียญแห้ง
อืม อืม
ไอ้มาสิอะ จะกินสิ
ดื่มยาได้แล้ว ดื่มยาได้แล้ว
ดื่มยาดื่มยาดื่มยาต้องดื่มยาทุกวันตอนนี้ข้าเรอเป็นกลิ่นยาแล้ว
ชุดสุดท้ายแล้ว
เมื่อวานเจ้าก็พูดเช่นนี้
ยานี้คงมีฤทธิ์ดีนัก ดื่มแค่ไม่กี่วันก็มีแรงลับฝีปาก ตอนนี้ร่างกายท่านฟื้นฟูดีขึ้นเรื่อยๆตัวข้าเองก็ไม่มีเรื่องประหลาดอีกเลย ดูท่าแล้ว ท่านก็ไม่ต้องลำบากรับผลสะท้อนกลับแล้ว มาเขาชางซานไม่เสียแรงเปล่าจริงๆ ในตลาดมีขนมกุ้ยฮวาที่เพิ่งนึ่งเสร็จหอมยิ่งนัก ถ้าดื่มยาเสร็จแล้วข้าจะพาไป
ไม่เอา
อีกนิดเดียวเอง
นิดเดียวก็ไม่เอาอืม
อ๋อ
อืม
อาเปล่าหน้าแค่อึกเดียว
อืม อืม
จิบเอาก็ได้อะ
อืม
อืม ดื่มเถอะนะ
คือข้า ข้าดื่มเองได้
อืม ก่อนนี้ที่ข้าป่วย ท่านก็ดูแลข้าเช่นนี้ ตอนนี้ถึงตาข้าบ้าง มา
ในยานี้ ใส่น้ำผึ้งเข้าไปเหรอ
อืม ไม่ขมมากแล้วใช่ไหม
อืม อ๋อจริงสิ ก่อนหน้านี้มัวแต่วุ่นวายเรื่องรบ จึงไม่มีเวลาคิดให้ดี คนที่จับข้าไปจากบ่อน้ำพุร้อน ต้องการล่อให้เจ้าออกมาอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่ทำให้เจ้าความจำเสื่อมหากหาเขาเจอปัญหาทุกอย่างก็จะคลี่คลาย
แต่คนคนนี้ลึกลับยิ่งนัก ถ้าเขาไม่ยอมออกมาเอง เราก็ ไม่รู้จะเริ่มที่ใด
ข้าจำรูปร่างเขาได้ เราวาดรูปเขาให้คนสืบหาในเมื่อเขาทำไม่สำเร็จ ย่อมอยู่ไม่ไกลแน่
อืม
งั้นตกลงตามนี้นะ เจ้าไปเตรียมกระดาษพู่กันข้าวาดเอง อีกครู่ค่อยเจอกันริมน้ำ จินอัน จินอัน อาหารวางหมดแล้วเหตุใดไม่กินล่ะ
ข้าไม่กินแล้วพวกท่านกินเถอะ
ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า ข้าเข้าไปนะ
อย่านะ ข้าเป็นหวัดละ
จะปิดทำไม
ข้ากลัวท่านติดหวัด
ข้ากินยาบำรุงราวกับข้าวยังจะกลัวหวัดอีกเหรอให้ดูสิ
อย่าเลย
ข้าดูหน่อย
อย่า ท่านไปกินข้าวเถอะข้ารู้ขอบเขตไม่ทำตัวเองเดือดร้อนหรอก
ก็ได้ เป็นแบบนี้ พักผ่อนดีๆ
อืม
โธ่เอ้ยข้านึกว่ามีอะไร ข้าเห็นเจ้าหน้าตาขาวสะอาดจนชินตาซะละ เห็นจะเป็นเช่นนี้ กลายเป็นน่าสนใจไปอีกแบบ
ตอนแรกข้ามาหาลู่ซินเพื่อให้นางรักษาโรคความจำเสื่อม แล้วจะได้ถามเรื่องเขาอู่หลิงด้วย ใครจะรู้ว่าดื่มยาที่นางทำให้แล้วจะเป็นอย่างนี้
เป็นเช่นนี้แล้วยังไง หน้าตาเจ้าตอนนี้มีความเป็นชายชาตรีเหมาะกับเจ้าดีออกนะ
ท่านก็ยังชอบคนที่ดูเป็นชายชาตรีสินะ
อืม
อย่างเช่น นักรบชุดดำ
ไหน ตัวก็ไม่ร้อน นี่น้องชาย เจ้าก็เป็นนักรบชุดดำนี่
ใช่ แต่ก็ไม่ใช่ ถ้าไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจอะไร
มาตามเข้ามา มาสิกินข้าวเถอะไม่ต้องสนข้า
ไม่สนนักรบชุดดำได้แต่ไม่สนเจ้าไม่ได้ ก็แค่หนวดเครานิดหน่อย อย่างมาก เดี๋ยวโกนให้
ท่านโกนให้เหรอ
มีดที่เพิ่งรับคมแค่เป่าก็ขาด
ช่วยด้วย